อากาศดีฟ้าแจ่มแล้วก็หาแนวกินแหละพี่น้อง เนาะ ฮะ หาแนวกินอีกพี่น้อง หาแนวกิน เนาะ หาแนวเอ่อ หัวโล่ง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 แนวเปรี้ยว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  เออแอปเปิลปอกข้างในปอกข้างใน บ่กินเปลือกเด้อ สิแข็งอยู่จักหน่อยอยู่ เออ ป๊าดบ่งามปานใดทำ เฮ้ยขายหน้าเด้อสู แข็งโพดปาริดามันยำยาก ไปล้างเดี๋ยวมาหั่นเนาะ เฮ้ เฮ้ งามบ่งามก็กินคือ เก่า เนาะ ความโอ้ยเย็นเฉียบเลยออกมาจากตู้เย็นไหมเนี่ย ความรู้สึกดีๆไม่ต้องมีแค่สิบสี่กุมภา บ่เอาหลายดอกย่านกินบ่เบิดเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้แทะทีหลัง เอาไว้แทะทีหลังได้ อืม ผ่ะ เบย เบย เบยเอาหาพริกเกลือมาโรยบัดนี้พี่น้องหาพริกเกลือมาโรย เบิ้งพริกขั่วเองพี่น้องหอมหอมปาริดาเน้นผงชูรสให้พี่น้องอยู่เด้อเนี่ยเน้นผงชูรสให้พี่น้องอยู่จ้า มาพี่น้อง เตรียมซอย เตรียมซอย โอ้โอ้ ไปคนละทีละเดียนเลยบัดนี้ ว้า เดี๋ยวจัดให้ให้เข้าที่เข้าทางจักหน่อยกันนะ เออเออเออโอ้ไม่หยางแมงมุม <laughs> โอเคโอเค อืม อืม ฮะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ปาร์ตี้ผลไม้ มาพี่น้องลุยส้มโอก่อนเนาะ อืม แอปเปิลยังไง ใช้มะม่วง อืม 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 แก้วขมิ้นอยู่ แก้วขมิ้นแต่ยังดิบ แอปเปิ้ล มะม่วง เปรี้ยวอยู่พี่น้อง แต่ถือพริกเกลือกอะอืมโอเค แอปเปิ้ลกินง่าย อืม ทองดีนี่จริงๆคือกำลังดีมากๆเลย หวานติดเปรี้ยวนิดๆ อืม อืม ดูกันพอสมควรพอเนาะพี่น้อง ดูพอเพลินๆเนี่ยแม่อืม ขอบคุณมากนะคะ ที่มาเยี่ยมชม อืม อืมยามบ่ายไม่ต้องกินกาแฟแล้ว กินมะม่วงนี่โล่ง เดี๋ยวปาริดาจะ จัดการให้หมด เพราะว่าปาริดาไม่ออกข้างนอก อยู่บ้าน กิน กินยังไงก็ได้ เพราะเราอยู่ที่บ้านเนาะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friends. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.